สวัสดีค่ะทุกคน ดอกสีขาวบานสะพรั่งสวยสดงดงามนี้คนไทยเขาเรียกดอกมะลิฝรั่งค่ะ ชมดอกมะลิเสร็จแล้วเราก็ไปทำสลัดกันนะคะ ชมกันยาวๆเลยค่ะ ผัดกันต่อเลยนะคะ มันฝรั่งกับไก่หมุนนี่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ผักสลัดหอมหัวใหญ่แล้วก็มะกอกนะคะ เราใส่ในถ้วยเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมมะนาวก่อนเลยค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำมันมะกอกนะคะ เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็งานะคะ เรามีงาขาวค่ะ แล้วก็ผักสีเขียวนี้เราต้องใส่ทั้งสองอย่างนะคะ ต้นหอมค่ะ ใบโหระพาค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ